ผมว่าทุกอย่างมันดูลงล็อกจนเกินไปครับคุณพ่อ เป็นไปไม่ได้เลยครับที่คุณลุงจะโอนบ้านหลังนี้ให้กับอภพลนะ คุณลุงเคยบอกว่าบ้านหลังนี้จะเก็บไว้ชั่วลูกชั่วหลาน คืนให้อภพลอย่างเงี้ยอภพลขายเล่นการเมืองหมดแน่ครับคุณพ่อ
แต่ลุงพบเนี่ยเขาอาจจะคิดว่า อาทศพลเนี่ยอาจจะกลับตัวกลับใจก็ได้นี่
ไม้แก่ดัดยากครับคุณพ่อ ยังเงินในบัญชีให้อนันต์มีหวังไม่ถึงปีเกลี้ยงบัญชีแน่ คุณลุงเขาไม่ปล่อยให้ใครมาผลาญสมบัติเขาง่ายๆอย่างนี้หรอกนะครับ
พ่อเองเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ แต่ในเมื่อข้อความในพินัยกรรมมันระบุออกมาอย่างนี้ เราทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากทำตามมาลุง
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆครับคุณพ่อ ผมจะลองสืบดู
ลูกสืบได้นะ แต่ระวังตัวให้หน่อยก็แล้วกัน อย่าให้คนอื่นเขารู้เดี๋ยวก็จะหาว่าลูกเนี่ยไม่พอใจในพินัยกรรมอ่ะ ยิ่งมีคดีของลุงอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งต้องระวังตัวให้มากๆเลยนะ สงสารก็แต่หนูนัชชานั่นแหละ ต้องมาเดือดร้อนกับเรื่องของพวกเรา
ยิ่งเรื่องนัชชาคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมไม่ยอมให้เขามาเหนื่อยฟรีๆหรอกฮะ ยังไงผมก็ไม่ยอมให้เขาออกจากงานโดยเด็ดขาด
อะไรกันเนี่ยยายนัทแกขนข้าวขนของกลับมาทำไม
เขาไล่หนูออกจากบ้านแล้วแม่
เป็นไปได้ยังไงอ่ะก็แกเป็นคนบอกเองนะว่าแกเป็นผู้จัดการมรดกอะไรนั่นน่ะ
ก็วันนี้เขาเปิดพินัยกรรมแล้วหนูก็หมดหน้าที่แล้วอะ
อ้าว เอ๊ะแล้วอย่างนี้แกยังทำงานอยู่ที่บริษัทอยู่หรือเปล่า โอ๊ยตายแล้วแล้วอย่างนี้จะเอาอะไรกินกันล่ะกันเนี้ยฮะ
โหยอย่าโวยวายเลยนะแม่ ไม่อดตายหรอกงานอะหาเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้ว
แกก็พูดได้สิ เฮ้ยเซ็ง
นุช ยายนุช
อ้าวพี่นัท มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นี่เรานั่งเหม่อขนาดไม่ได้ยินแม่โวยเลยเหรอเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่าอะฮะ
คือ นุชปวดหัวค่ะพี่นัท เดี๋ยวนุชขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
แม่ นี่ยายนุชเป็นอะไรอ่ะ
มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันแต่เรื่องของแกแกต้องรีบหางานหาเงินมันเร็วที่สุดเลยนะ อะไรอะไรเดี๋ยวนี้มันก็แพงไปหมดแล้วรู้หรือเปล่าล่ะ
อืม อืมนี่ถ้าฉันรู้ว่าทุกอย่างมันจะง่ายขนาดนี้แล้วก็ฉันให้เธอใช้วิธีนี้มาตั้งนานแล้ว
ให้รู้กันบ้างว่าระดับไหนกันแล้วฝีมือ
<laughs>
ทำไมรันได้ส่วนแบ่งน้อยจังคะคุณอา
น้อยอะไรเป็นถึงรองประธานบริษัทเนี่ยอำนาจมันขนาดไหนแล้วลองคิดดู
แต่รันก็ควรจะได้อะไรบ้างค่ะคุณอา นี่คุณอาเล่นแบ่งกันเองหมดน่ะ
ไอ้รันมันยังไม่โวยแล้วเธอมาโวยทำไม
นั่นสิเธอเนี่ยนะควรจะหาเวลาเนี่ยนะไปนั่งจับตะลันดีกว่าที่จะมานั่งบ่นแบบนี้เสียเวลา
ไอ้เรื่องไอ้รันเนี่ยท่านจะช่วยเอาไหมรับรองว่าไอ้รันมันไม่มีทางจะหลุดมือเธอไปได้แน่นอน
จริงเหรอคะคุณอา
<laughs> จริงสิ
งั้นก็ได้ค่ะ
อ้าวเฮ้ย ใครมาเนี่ย นี่ ยายนัท มีคนมาหา
คุณมาทำไมอ่ะ
ก็มารับคุณไปทำงาน
ฉันไม่กลับฉันหมดหน้าที่แล้ว
แต่ผมอยากให้คุณไปทำงานด้วย ในตำแหน่งเลขาของผม
เรื่องอะไรฉันจะกลับไปให้คุณโขกสับอีกละ
คุณคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวแม่จะค่อยๆพูดค่อยๆจากับนัทเองนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
จ้ะ นี่แกอย่างโง่ไปหน่อยเลยนะคุณเขาอุตส่าห์มาตามไปทำงานก็รีบๆไปซะข้าวสารจะไม่มีจะกรอกหม้ออยู่แล้วรู้ไหม
แม่อย่าพูดดังสิ
อ่ะถ้าฉันไม่พูดแล้วแกจะรู้สึกเหรอฮะไปไปไปรีบไปแต่งตัวไป อย่าให้คุณเขารอนาน
เร็วๆสิคุณผมไม่อยากไปทำงานสายนะ
เอ้ายังไม่ไปอีกรีบไปแต่งตัวแล้วอุ้ยไปสิ <laughs> อย่าไปถือสามันเลยนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะศักดิ์ศรีมันเยอะเหมือนพ่อมันอะหัวดื้ออย่างเงี้ยแหละค่ะ คุณนรันคะยังไงยังไงแม่ฝากดูแลด้วยนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมจะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณ แน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้ ถ้าพวกญาติคุณลุมด่าขึ้นมาฉันไม่รู้ด้วยนะ
คุณคิดว่าผมกลัวเหรอ ผมมีเลขาใหม่ทั้งปากจัดและก็ไม่กลัวใครอย่างคุณนะ เรื่องแค่นั้นนะจิ๊บจอย สวัสดีจ้ะ นุชไปมหาวิทยาลัยเหรอ
ค่ะ
ไปกับพี่สิทางผ่านพอดีเลยเดี๋ยวพี่ไปส่ง
อย่ามายุ่งกับน้องฉันนะ
ใคร
ก็น้องฉันไง
ใครถามคุณ ผมถามน้องคุณก็ให้น้องคุณตอบสิ ว่าไงนุชไปกับพี่ไหม
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะพี่นัทขอบคุณค่ะพี่ดารัน
จ้าบ๊ายบาย
ว่าไงจ้าคนสวย ไปเที่ยวทะเลกันไหมครับ
ทะเลเหรอคะ
ครับ ไปทานอาหารทะเลอร่อยๆนะ รับรองว่าส่งบ้านไม่ดึกแน่นอน
แต่ว่านุชมีเรียนนะคะ
โดดสิ ไม่เป็นไรหรอกนะแค่วันเดียวเองอะ หรือว่านุชไม่รักพี่แล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ไปงั้นเราไปกันนะ นะ ไปงั้นพี่ช่วยถือนะครับ
อะไรกันคุณ มาทำงานกับผมแค่เนี้ย มันต้องลำบากใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องมาหาเรื่องฉันได้ไหม ฉันไม่ได้คิดเรื่องคุณฉันเป็นห่วงน้องฉันต่างหาก
น้องคุณดูไม่สดชื่นเหมือนเคยเลยนะ
รู้จักสนใจคนอื่นเป็นด้วยเหรอ
ผมจะสนใจเฉพาะคนที่ผมอยากสนใจเท่านั้นแหละ
ที่ต้องมาคิดอะไรกับน้องฉันนะฉันไม่ยอมหรอก
ทำไม หวงผมเหรอ
ฉันกลัวว่าน้องฉันจะถูกแฟนคุณฉีกอกต่างหาก คนอย่างยายนุชนะไม่ทันคนอย่างกุลชาหรอก
ต้องคนอย่างคุณใช่ไหมถึงจะทัน
นี่ ถ้าคุณจะหาเรื่องฉันนะพอเหอะ ฉันเหนื่อยแล้วฉันก็เครียดมากด้วย
น้องคุณเขาโตแล้วนะ ถ้าเขาเจอปัญหาอะไรอ่ะเขาจะพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองก่อน แต่ถ้ามันหนักหนาจริงๆอ่ะเชื่อผมสิเดี๋ยวเขาก็มาปรึกษาคุณ แล้วอย่าเพิ่งไปเซาซีเขาล่ะ เดี๋ยวน้องเขาจะเตลิดไปก่อน
เอาเวลาสั่งสอนฉันไปสั่งสอนตัวคุณเองเถอะ
ไม่เชื่อก็ตามใจ
พี่ครับเงินทอนครับ